เพื่อที่จะมาทำคะแนนอะไรนะครับมาดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆไม่ว่าจะเป็น ตึกที่อยู่อาศัยอยู่ที่มีการชำรุดนะครับแล้วก็เป็นอันตรายนะครับตอนนี้ขั้นแรกคงต้องมาเข้ามาซ่อมแซมให้เสร็จภายในเดือนกรกฎาคมปีนี้ก่อนนะครับเพื่อว่าให้ชีวิตการเป็นอยู่ที่มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มาดูเรื่องการบริหารจัดการขยะซึ่งวันนี้ก็มีการเก็บไปดีแล้วแต่ว่าต้องมีการดูระยะยาวว่าจะทำการเก็บขยะยังไงให้มันเป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาว ซึ่งก็สืบเนื่องกับที่รถขยะเข้ามาไม่ได้เรื่องของการจอดรถสถานที่จอดรถไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ต้องมาดูเรื่องที่จอดรถด้วย นะครับแล้วก็ แน่นอนครับพอเราอยู่กันเยอะเนี่ยปัญหาเรื่องยาเสพติดก็มีปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นผมมาพร้อมกับท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มาพร้อมกันตรงนี้เพื่อว่ามาจะได้ดูแลปัญหาอย่างบูรณาการผมได้สอบถามปัญหาเรื่องยาเสพติดไป นะครับก็ บอกว่าต้องพยายามแก้ไขกันอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของการพนันบ่อนท่านยืนยันว่าไม่มีนะครับถ้าใครว่ามีทราบเบาะแสก็ขอให้บอกด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องของปัญหาผู้ป่วยติดเตียงวันนี้ก็ได้มาเห็นสถานที่จริง แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและมนุษย์และก็ให้มีการมอบงบประมาณประจำเดือนให้เดือนละประมาณ 5,000 บาทนะครับกระทรวงสาธารณสุขเองก็เอานักกายภาพเข้ามาช่วยบริหารจัดการนะครับมาช่วยดูแลคนที่มีผู้ป่วยติดเตียง นะครับ ท่านผู้ว่ากทมก็บอกว่าพื้นที่เราอยู่ตรงนี้ก็สามารถเป็นพื้นที่ที่เล่นกีฬาได้ออกกำลังกายได้ก็จะมาพัฒนาเพื่อให้ใช้งานได้อย่างจริงจังครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาดูอีกแล้วก็จะมากำชับให้ที่เรามีการพูดกันไว้เนี่ยได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีครับ
น่าจะคงเป็นพื้นที่ที่แบบเหมือนประชาชนอาจจะมีปัญหานะหลายเรื่องที่เดินเดินแป๊บเดียวก็เห็นปัญหาหมดเลย ไว้ทีนี้ก็ดีอันนี้มันคือภาพย่อของกรุงเทพเลยนะมีทั้งเรื่องขยะเรื่องน้ำท่วมเรื่องยาเสพติดเรื่องผู้ป่วยติดเตียงเรื่องการศึกษาอะไรเดินไม่ถึง500 เมตรก็เดี๋ยวก็เห็นภาพย่อกรุงเทพก็คงเป็นสิ่งที่เห็นภาพรวมได้แล้วก็เชื่อว่าของการเคหะเองก็มีอย่างเงี้ยอีกหลายสิบแห่งทั่วกรุงเทพมหานครประชาชนก็อยู่ว่าประมาณล้านคนมั้งที่อยู่ในพื้นที่ของการเคหะถ้าเกิดเราสามารถทำบูรณาการกันได้เป็นเรื่องที่ดีครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งมายื่นมาร้องแล้วเขาร้องอะไรคะ
ก็แต่เขาร้องเรื่องสภาพแฟลตที่มันมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมอะไรเงี้ยซึ่งเข้าใจว่า ทางการเคหะกำลังดำเนินการของงบปรับปรุงอยู่ ก็มีตึกสภาพที่แบบปูนร่วงอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีน้ำซึมเข้าห้อง
ในการจัดการในของกทม
แต่ว่าการเคหะเมื่อกี้กทมไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ว่ามันเป็นพื้นที่ของการเคหะเขาแล้วแต่ว่าการเคหะเขามีตั้งงบซ่อมแล้วท่านชี้แจงท่านนายกนะ
นายกได้กำชับอะไรไหมคะจากคนที่มาร้องเมื่อกี้นี้
ท่านก็ต้องเอาเรื่องประชาชนเป็นเรื่องต้นนะท่านบอกรับปากว่าเดี๋ยวจะดูเรื่องการซ่อมเท่าที่ฟังเมื่อกี้นะจะดูให้ซ่อมให้เสร็จภายใน3 เดือน
ค่ะ
ก็จริงจังเรื่องนี้นายกเองก็จริงจังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประเด็นนี้เดี๋ยวกทมจะต้องประกาศออกอะไรยังไงใกล้สถานศึกษายังไงบ้างไหมคะ
จริงๆก็คงเน้นเรื่องการศึกษาเป็นหลักนะเพราะว่าเราดูแลเด็กก็งั้นเราก็เน้นย้ำจริงแล้วเข้าใจว่ามันผิดกฎหมายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใกล้สถานศึกษาหรืออยู่นอกอะไรก็ห้ามอยู่แล้วแต่เราคงตรวจค้นในสถานศึกษาเน้นเป็นหลักซึ่งผมว่าที่ผ่านมาก็ได้ผลค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้เกิดการตื่นตัวเรื่องนี้เยอะขึ้นก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลที่เอาประเด็นนี้มาทำทางสคบด้วยนะครับ
ต้องถึงขั้นแบบควบคุมในระยะกี่กิโลห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้านะคะรอบสถานศึกษา
จริงๆแล้วตามหลักท่านนายกพูดแล้วว่าจริงแล้วเราพูดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกว่ามันห้ามขายทั้งหมดแหละว่าไม่ว่าผมไม่ได้เน้นว่ามันใครรับผิดชอบส่วนไหนก็ดูแลส่วนนั้นเรารับผิดชอบโรงเรียนเราก็เน้นเรื่องโรงเรียนเลยเราก็ตรวจค้นอะไรเงี้ยแต่คิดว่าตามหลักมันควรจะห้ามขายทุกจุดแหละไม่เหมือนสุราที่อาจจะมีรัศมีรอบโรงเรียนใช่ไหมไฟฟ้าที่ตามหลักแล้วมันห้ามนำเข้ามันก็ห้ามขายด้วยแหละมิติเดียวกันครับ
แต่ว่าตอนนี้คือทางทีมยุวทัศน์ที่เขาเปิดเผยข้อมูลว่าพบสถานศึกษา 72 แห่งรอบกรุงเทพนะคะว่าพบการขายบุหรี่ไฟฟ้ารอบโรงเรียนอันนี้เราต้องเป็นเฉพาะประกาศเฉพาะด้วยอีกนะคะเพื่อจะกำชับ
ก็คง จริงๆแล้วก็คงร่วมมือทางสคบมากกว่าในการลงไปตรวจจับ
ก็คือไม่ประกาศแต่ว่าร่วมมือ
คงไม่ได้ประกาศเพราะว่าเราไม่มีอำนาจประกาศไงคือเหมือนก็ของผิดกฎหมายอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมเราจะประกาศว่า มันเหมือนก็ไปซับซ้อนนะแต่ว่าเราคงเอาเข้มงวดแล้วก็ขอความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากกว่า
เคยมองว่าตอนนี้กทมเองก็มีแบบเชิงรุกในการให้ครูให้ผู้ปกครองพยายามเข้าถึงหน้าตาของบุหรี่ไฟฟ้ารูปแบบใหม่
ใช่ใช่โอ้มันมีรูปแบบเยอะแยะมากเลยนะเห็นท่านที่ปรึกษาใหญ่แล้วทำไอ้ TikTok อะไรอ่ะครับก็ต้องช่วยกันดูนะผมว่าเป็นปัญหาที่มันเรื่องของเทคโนโลยีอะไรที่มาใหม่บางทีเราก็ตามไม่ทันดูไม่ออกเหมือน thumb drive มาดูเหมือน thumb drive เลยแต่ว่ามันเป็นบุหรี่
เรื่องนี้จะคุยกันไปถึงกรมศุลกากรนะคะแหล่งต้นกำเนิดในการ
เข้าใจว่าทางท่านรัฐมนตรีได้คุยแล้วนะผมว่าท่านรัฐมนตรีได้เรียนประชุมแล้วมีเจอทางกรมศุลกากรสคบอะไรมาคุยหมดแล้วล่ะมันก็คงต้องเอาจริงเอาจังทุกฝ่ายเพราะถ้าเกิดบูรณาการกันก็น่าจะแก้ปัญหาได้ โอเค
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ